อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกนะครับเพื่อนๆนะกับช่องอ่า คุณอั้นพามั่วนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นมานะ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยกับอีก สี่คนแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยที่ว่าอ่าติดตามช่องเราก็ช่องเราก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็น อ่าสิบแปดบวกนะครับเพื่อนๆนะก็คือเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปี อ่าควรมีผู้ปกครองแนะนำของเรานี่ก็จะเป็น เกี่ยวกับ สายเขียวใบกระท่อมโดยตรงเลย มีทั้งต้มแบบว่าสูตรไหนสูตรไหนอะไรแบบนี้เราก็จะมาต้มแล้วก็มาสาธิตให้เพื่อนๆดูกัน วันนี้ก็ มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง ก็พอดีว่ามีลูกค้าของผมเนี่ย ที่เป็นลูกค้าอยู่ประจำที่ว่ามาซื้อน้ำกินกันอยู่เนี่ย ลูกค้าเขาก็ตอนนี้ complain ไม่ได้ complain หรอกเขาก็ ถามว่าความเข้มข้นเลยก็ยังเหมือนเดิมอยู่แต่ถามว่า เหมือนเรากินกระท่อมเนี่ยเรากินไปนานๆเนี่ย ลูกค้าบอกว่าตอนนี้เริ่มไม่ไม่ค่อยยันแล้ว เพราะว่าเขาก็กินมานานแล้วหลายเดือนแล้วกับซื้อกับร้านผมนะก็หลายเดือนแล้ว ถึง เหมือนกับว่า พอเรากินไปนานๆนี่เพื่อนๆนะเหมือนกับอาการคล้ายๆกับดื้อยาคล้ายๆกับดื้อยา เหมือนกับว่าเราใส่ใบอยู่ปกติที่ผมต้มขายอยู่เนี่ยนะ ก็ใบก็ หนึ่งกิโลครึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ใช้หม้อขนาดเบอร์สี่สิบห้านะครับเพื่อนๆนะ หม้อขนาดเบอร์สี่สิบห้าก็หม้อเบอร์สี่สิบห้าทีเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะใช้ขนาดหม้อก็คือขนาดเดิมหม้อเบอร์สี่สิบห้าแต่ปกติใช้ใบอยู่หนึ่งกิโลครึ่งวันนี้เราจะมาเพิ่มปริมาณใบ ให้เป็นสองกิโลนะครับเพื่อนๆนะเพิ่มอีกครึ่งกิโล แล้ว ความยันเนี่ยมันก็จะ เพิ่มขึ้นแน่นอน แต่ว่าความเข้มข้นลูกค้าไม่ได้บอกว่าลูกความเข้มข้นลดไปนะแต่แค่ว่าเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเวลากินก็ไปนานๆเหมือนเรากินทุกวันแบบโลครึ่งโลครึ่งโลครึ่ง น้ำปริมาณเดิมๆเนี่ยความดื้อยามันมีนะใบกระท่อมอ่ะ มันร่างกายเรามันสู้ได้สู้กับความยันได้มันก็ปกติแต่ถ้าวันไหนเราเพิ่มใบขึ้นมาอีกสักนิดนึงอะ ความยันมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแน่นอน นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันว่า หม้อเบอร์สี่ห้า ใบสองกิโล น้ำจะออกมาเป็นลักษณะสีแบบไหน ความเข้มข้นในขนาดไหน นะเดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนๆไปดูกันไปเดี๋ยวก่อนอื่นไปดู ใบเลยนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูใบเลย อ่าของผมก็ตอนนี้ผมขายใบด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ส่งส่งทั่วเลยตอนนี้ใครสั่งก็ส่งทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆนะ ก็ลูกค้าก็โอเคอยู่นะ ใบที่ผมจะใช้ต้มวันนี้ถ่ายคลิปวันนี้ก็คือใบลักษณะเดียวกับที่ขายนะครับเพื่อนๆ ก็ของผมเนี่ยตอนนี้ราคากิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะค่าส่งสี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆนะค่าส่งกิโลละสี่สิบบาทนะ โอเคเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปดูกันว่า ขั้นตอนการต้มสองกิโลเป็นยังไง แล้วก็ความยันใช้ได้หรือไม่ วันนี้เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะ โอเคไปไปดูกัน อันนี้คือจะเป็นใบที่ใช้ต้มวันนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มีทั้งหมดสามถุง แต่เดี๋ยวผมจะคัดมาสองถุง จะเป็นสองถุงเนี้ยใบสวยถุงละกิโล เพื่อนๆดูนะ ผมบอกเลยนะ ใครเจอใบแบบนี้นะ และเป็นใบเล็กๆแบบนี้ สายต้มอะซื้อไว้ต้มได้เลย ใบกระท่อมอะ เท่าที่ผมสังเกตมานะ ใบชุดเล็กเนี่ย ใบเล็กเนี่ย เมากว่าเพื่อนแล้ว นะ เพื่อนๆคนไหนเจอแบบเนี้ย อย่าคิดว่าใบมันเล็กแล้วก็มันไม่สวยนะ ซื้อไปต้มได้เลย ผมรับประกัน เมาแน่นอน มันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรต้นใบเล็กนี่นะ เมาเมาทุกต้นเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยใบแบบเนี้ย อันนี้ก็กิโลร้อยแปดสิบบาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สั่งกันมาได้นะ แล้วก่อนอื่นเราไปปั่นใบกันก่อน ของผมจะใช้วิธีการปั่นนะครับเพื่อนๆ ถ้าใช้วิธีการยีแบบสมัยก่อนนะ มันยีไม่ไหวแล้ว เพราะมันเยอะ วันหนึ่งก็ต้มเยอะอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็ ใบเจ็ดขีด ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล หก หก หกขีดได้ประมาณนั้นนะ หก หกขีดได้ หม้อเนี้ย ปกติผมจะต้มหม้อนี้หม้อเดียวเลย หม้อใหญ่หม้อเดียวเลย แต่ว่าวันนี้ของมันหมด ก็เลยจำเป็นต้องต้มหม้อเล็กก่อน เพราะว่าการต้มหม้อใหญ่อะมันใช้เวลานานมากๆเลย ไอ้นี่กว่าจะเดือดเนี่ยก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้ว กว่าน้ำจะเดือดแล้วนะ แล้วต้องรอน้ำเดือดอีกประมาณ พอหลังจากเดือดอีกอะ อีกประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงอะ เคี่ยวไว้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง กว่าจะเสร็จรวมๆหม้อหนึ่งเกือบสองชั่วโมงนะเพื่อนๆนะ เราก็เลยจำเป็นต้องต้มหม้อนี้ก่อน เพื่อว่าเออได้เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวไม่มีไม่มีให้เขา นะ โอเคมาก่อนอื่นปั่นใบกันก่อนเลย ก็ขยำได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ ขยำใบได้เลย มือหนึ่งถ่าย อีกมือหนึ่ง <laughs> ทำใบ อันนี้จับใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ จับใส่ไปเลย สโลแกนร้านเรานะครับเพื่อนๆ ยันบับครับผม ยันบับครับ ยี่ห้อนี้การันตีครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ว่าติดตามที่ว่าสั่งสั่งของอยู่แล้วนะ พอดี Facebook เก่าผมตอนนี้มันถูกปิดตัวไป ครับผม ตอนนี้ก็จะผมจะเน้นเป็นทางไลน์หรือว่าทัก YouTube มาก็ได้ เพราะ Facebook ตอนแรกๆเราไปโพสต์ใบกระท่อมเนี่ย ไม่มีปัญหา พอหลังๆปุ๊บ พอเราเริ่มขายดี พอไปโพสต์มันปิดกั้นของเราซะแบบนั้นแหละ แต่ YouTube เขาดีนะครับ เขาไม่เคยยุ่งเลยครับผม อันนี้ใส่น้ำนะครับเพื่อนๆ น้ำไม่ต้องเยอะ อ่า เนี่ยน้ำประมาณเนี้ย โถนึงนะ ปั่นปั่นปั่น ปิดฝากันปิดฝากัน
All that scratching is making me itch.
ต้องตั้งหม้อบนเตาแก๊สก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวพอใส่น้ำใส่อะไรยกไม่ไหวบ้อหม้อมันเบอร์ใหญ่เกิน เทลงไปดูความละเอียดของมัน ความละเอียด ยี่สิบล้านพิกเซลเลยบอกให้ ไม่ต้องมานั่งยีอยู่ด้วย จะต่อใส่ต่อสองกิโลนะครับเพื่อนๆอันนี้ถุงละหนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโลทั้งหมดสองกิโล ตอนนี้สองกิโลครบแล้วนะครับเพื่อนๆครบแล้วปั่นครบแล้วใบสองกิโล เกือบครึ่งหม้อเกือบครึ่งหม้อแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนะครับเพื่อนๆใส่น้ำจนเกือบเต็มหม้อจะใส่ประมาณเนี้ยเนี่ย เกือบเกือบเต็มหม้อเลยนะครับเพื่อนๆนะสองกิโลพอดีเลย ใช้หม้อเบอร์ อ่าสี่สิบห้า อันนี้อ่าหม้อเล็กที่ต้มเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเพื่อนๆจำสีตอนนี้ไว้นะสีตอนนี้ยังไม่เหลืองสวยเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีของน้ำกระท่อมให้เพื่อนๆดูกัน จะกลายเป็นสีเหลืองขุ่นเลยนะ ตอนนี้ยังเป็นสีออกเหลืองๆแดงๆเห็นไหม จริงๆใบไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นใบสดๆเลยนะครับเพื่อนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใบเลยนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีน้ำให้ดูตอนนี้มันยังร้อนอยู่เห็นไหมควันยังขึ้นบุบๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวเอาน้ำใส่หม้อก่อนเอาน้ำใส่หม้อก่อน น้ำใส่หม้อก่อนนะ ตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าใบเห็นไหมใบมันจะเลยหม้อเกลี่ยให้มันเท่าๆกันเพื่อจะได้ปิดฝาได้นะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำเยอะไปนิดนึงเมื่อกี้ ใบมันเลยล้นหม้อ เพื่อนๆดูใบอะ นี่ใบตั้งนั้นนี่ หนาเป็นนิ้วอะ เพื่อนๆดูใบ รู้สึกว่าน้ำจะเยอะไปนิดนึงนะเนี่ย อ่าน้ำเยอะไปนิดนึง ปิดฝาลำบากเลยนี่ โอเค เปิดแก๊สแล้วก็ปิดฝานะครับเพื่อนๆนะ อืม จัดไฟแรงเต็มสติงไปก่อนเดี๋ยวค่อยเบาไฟ พอน้ำเดือด ระหว่างรอหม้อใหญ่เดือดเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีน้ำหม้อเล็กให้เพื่อนๆดูกันนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเอาน้ำแข็งมาใส่ในนี้แล้วก็เอา น้ำเนี่ย น้ำที่ยังร้อนอยู่เนี่ย มาลอยในหม้อเพื่อนกให้น้ำท่อมมันเปลี่ยนสีนะครับเพื่อนๆนะถ้าความเย็นมันถึงน้ำกระท่อมจะเปลี่ยนสีแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆสังเกตสีตอนนี้นะ กับสีตอนทำเสร็จแล้วจะแตกต่างกันไหมนะเพื่อนๆสังเกตไว้โอเค บอกว่าสีนี้วัยรุ่นชอบแน่นอน นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้สียังแดงอยู่นะ ก่อนอื่นเปลี่ยนหม้อก่อนหม้อมันเล็กพวกนี้ ใช้หม้อใบใหญ่ นี่นะนกน้ำแข็งข้างล่างเป็นน้ำแข็งนะครับเพื่อนๆ ช่วยเร่งความเย็นให้มันหน่อยนะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่เปลืองน้ำแข็งเยอะเกิน ให้ความร้อนมันระบายออกไปให้เร็วที่สุด แล้วก็ให้ความเย็นมันเข้ามาแทนที่ให้เร็วที่สุด เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูการเปลี่ยนแปลงนะ หม้อเล็กตอนนี้น้ำเย็นจัดแล้วนะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูกัน ว่าสีของมันจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลข้นหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆนะทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง มาเพื่อนๆครึ่งชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูกันว่าสีน้ำจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวขออนุญาตคนกันไปเดี๋ยวนะ มาเพื่อนๆ เป็นไง จากแดงๆ เป็นไงเพื่อนๆ ใช้ได้ไหม จากน้ำแดงๆกลายเป็นน้ำเหลืองอ่อยเลยนะ สุดยอดนะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ว่าชอบสีแบบนี้นะก็มันมีคลิปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆก็ไปดูกันได้ผมทำคลิปไว้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามารอหม้อใหญ่กัน ตอนนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆคิดดูอะ หม้อใหญ่ยังไม่มีอาการจะเดือดเลยอะ ไม่มีวี่แววว่าจะเดือดทีเลยอะ เกือบชั่วโมงเลยเพื่อนๆกว่าจะเดือดอะแล้วก็ต้มไปประมาณชั่วโมงนึงอะ หม้อนึงเกือบสองชั่วโมงอะ เพื่อนๆคนไหนที่ว่าซื้อกินแล้วมันแพงอะนะ ผมบอกเลยว่าไม่แพงเพื่อนๆเลย หกสิบบาทคุ้ม ขวดใหญ่นะหกสิบบาทคุ้มอ่าขวด หนึ่งจุดห้า มล ไม่ต้องเสียเวลามานั่งต้มกินเองลูกค้าผมส่วนใหญ่ที่มา ซื้อกินเขาก็การันตีแล้วเขาก็ชอบด้วยเขาบอกว่าโอ้สุดยอดเลย กินของผมนี่สุดยอดไม่เอาเปรียบลูกค้านะ เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะเอาเปรียบลูกค้าไม่เอานะ โอเค เดี๋ยวมาดูหม้อใหญ่เดือดกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสีของหม้อใหญ่ตอนที่ว่าเย็นแล้วอะ สีของน้ำจะขุ่นขนาดไหนนะ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมาปิดแก๊สก่อน มาดูกัน หนึ่งชั่วโมงเต็มๆต้มไปบอมเข้า ปับปุบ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 ปับเลย มาเดี๋ยวพาไปดูวิธีการกรองกัน หม้อใหญ่กรองกันยังไง แต่จริงๆมันก็มีในคลิปอยู่คลิปหนึ่งแล้วนะ แต่เดี๋ยวพามาดูอีกทีหนึ่ง นี่นะ สุดยอดน้ำลดนิดเดียวยังไงไหมต้มชั่วโมงหนึ่งถ้าเราปิดฝา ปริมาณน้ำที่ลดไปอ่ะมันจะไม่เยอะแต่ถ้าเราเปิดฝาไว้ต้มชั่วโมงหนึ่งน้ำลดไปครึ่งหม้อได้แล้วน้ำหมดเลยไม่เหลือเลย โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการกระชอนกระมัง เดี๋ยวเราจะตักใบก่อน ตักใบออกก่อนนะ ถ้าใช้กระชอนนี่มันจะตักง่ายนะครับเพื่อนๆกระชอนที่มีรูใหญ่ๆมันตักง่ายตักไม่กี่ทีก็หมดแล้ว ตักประมาณเกือบเกือบสิบทีก็หมดแล้ว เสด็จน้ำก่อนนะเสียดาย เสด็จน้ำให้ให้ออกให้มากที่สุดอะ ดูใบเพื่อนเหลืองสวยเลยนะ จริงๆสีมันเหลืองเลยนะแต่ว่าแสงไฟมันทำให้ดูออกเขียวๆ จริงๆน้ำในหม้อสวยมากนะ อันนี้อุปกรณ์ในการกรองนะครับเพื่อนๆ เราจะใช้สายยางแล้วก็กรองลงในหม้อนี้ เราจะไม่ใช้วิธีการดูดนะครับเพื่อนๆเราจะใส่น้ำเข้าไปในนี้สักนิดนึงใส่ไม่ต้องเยอะ แล้วเราจะดีกว่าใช้ปากดูดน้ำออกมาเพราะว่าถ้าใช้ปากดูดแล้วเราอาจจะพลาดแล้วก็ร้อนปากกรองได้แต่ถ้าเราใส่น้ำนำไปก่อนสักนิดนึงอะเราจะไม่ต้องใช้ปากดูดเลยไปแต่ผมทำให้ดูนะ นี่นะครับเราจะใช้น้ำเทลงไปในนี้ก่อนนะเพื่อนๆไม่ต้องเยอะเทนิดเดียว เนี่ยนิดเดียวนิดเดียวได้แล้วอืมมัน นี่นะแล้วเทลงวันนี้ได้เลยเพื่อนๆ เห็นไหม มาเลยนะ ไม่ต้องดูดง่ายๆอันนี้ก็กรอง มองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนนะ ไม่มีใครจับกล้องให้ ง่ายไหมเพื่อนๆง่ายนะนำไปใช้กันได้ ร้อน เปลี่ยนไปอีกหม้อนะ อืมเห็นไหม ง่ายบอกว่าง่ายเพื่อนๆไม่ต้องใช้ตักอยู่ นะ ง่ายไหม เพื่อนๆคนไหนที่ว่าต้มขายต้มอะไรก็นำไปใช้ได้นะ ไอ้ร้อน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  เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อ หม้อนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวพอจะหมดมันจะมีเสียงเตือนตึ๊ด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 อยู่เนี้ยคอยฟังนะเดี๋ยวพอหมดมันจะมีเสียงเตือนคอยฟังนะ มาแล้วมาแล้วเสียงเตือนนี่ ไม่ค่อยดังไว้วันนี้ โอเคหมด เราก็ไปดูมันหม้ออีกทีว่าหมดจริงไหมถ้ายังไม่จริงก็เทใส่เหยือกแล้วก็กรองใส่นี่ได้เลยเพื่อนๆโอเคผ่านนะ เอาไปนำใช้กันได้ นี่ของเราทำเสร็จล้างอุปกรณ์เก็บทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะล้างอุปกรณ์เก็บให้ดีทุกครั้งนะ ถ้าเราไม่เก็บมันจะเสียง่ายนะครับของเห็นนะ ล้างอุปกรณ์คว่ำไว้ให้ดี อ่าอันนี้จะเป็นสีน้ำนะเพื่อนๆนะสีน้ำใบสองกิโลหม้อเบอร์สี่สิบห้าเพื่อนๆดูนี่ขนาดยังไม่โดนความเย็นนะน้ำยังร้อนอยู่นะสียังข้นเลย เดี๋ยวมาดูตอนความเย็นแล้วสีจะขนาดไหนนะ เดี๋ยวผมมาทำความเย็นให้ดูแล้วก็ลองผสมกินให้เพื่อนๆดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้ผมก็ลองเปลี่ยนดูมั้งเพราะโลครึ่งไม่ยันแล้วต้องเปลี่ยนเป็นสองโลดูมั้ง เอาใจลูกค้าเอาใจลูกค้าของเราทำสะอาดทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆนะ ผ่านมือนี่น้อยมากๆเลยเวลากรองผมก็ใช้ตัวนี้กรองนะครับเพื่อนๆผมจะใช้ตัวนี้กรองใส่ขวด ผ่านมือนี่คือน้อยเลยน้อยจริงๆเลย ที่ว่าผ่านมือ นี่นะ โอเคโอ้โหใบสี่สองโลเพื่อนๆดู คนบับคนบับเลยนะครับนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองผสมดูนะอันนี้อ่าตักออกมานิดนึง ไม่เยอะไม่เยอะแบ่งไว้ โอ้โหสี ตามสโลแกนแน่นอน ยันบับ อันนี้จะเป็นสีของน้ำที่ว่ายังไม่ทำความเย็นนะเพื่อนๆเห็นไหมจะแตกต่างกันเลยเห็นไหม อันนี้น้ำที่ว่าเราต้มเสร็จแล้วเราไม่ได้ทำความเย็น แต่อันนี้น้ำที่เราทำความเย็น เนี่ยดูสีแตกต่างกันไหม อืม เนี่ยเพื่อนๆได้เข้าใจ อ่าอันนี้ก็ทิ้งไว้ หลายชั่วโมงอยู่นะเพื่อนๆนะก็ไปทำงานด้วยแล้วก็กลับมาตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาผสมให้เพื่อนๆดูกัน ก็อันนี้เป็นหม้อใบสองกิโลหม้อเบอร์สี่สิบห้านะครับเพื่อนๆนะ อ่าของเรามันต้มขายด้วยเพื่อนๆนะถ้าจะใส่มากกว่านี้ก็มันก็เยอะเกินไปมันก็ไม่ไหวค่าแก๊สค่าอะไรมันก็ไม่คุ้มนะ อันนี้ก็พอประมาณขายได้ก็แต่ว่าถามว่าเอาเปรียบลูกค้าไหมบอกเลยว่าไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนนะ มาเดี๋ยวเรามาผสมให้เพื่อนๆดูกัน นะเดี๋ยวผสมให้เพื่อนๆดูกันโอเค อันนี้เย็นแล้วนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูวันนี้ ว่าสองโลรสชาติขมไหม เดี๋ยวดูจากยาก็รู้ว่า น้ำขมไม่ขม ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยอันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมนะครับ สายเขียวรู้กัน เมื่อกี้ใส่ยาไป อ่าเกือบนี่เหลือแค่นี้แล้วนี่ นี่เหลือแค่นี้ นี่ขนาดน้ำนิดเดียวแล้วนี่ <laughs> ขนาดใส่ยาไปแค่นี้นะนี่นี่เหลือแค่นี้ตอนนี้ นี่ตอนนี้เหลือแค่นี้ ยังไม่พอ ใส่เลยอ่ะ โอ้โห เหลือประมาณนี้ โอ้โห นี่ดูขนาดน้ำแค่นี้นะ ดูเองว่าโหดไม่โหดนะ ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอน โคลาโคล่า เอ่อบางคนถามว่า ไม่ใส่โค้ก ใส่เป็นยี่ห้ออื่นได้ไหม ผมบอกเลยนะว่าใส่ได้ แต่กลิ่นน่ะ เปลี่ยนแน่นอน เพราะรสชาติของโค้กกลิ่นก็อีกแบบนึงของเอสโคล่าก็กลิ่นจะออกแบบสาบๆนิดนึง ของเป๊ปซี่ก็จะออกแบบขมๆสู้โค้กไม่ได้นะ แต่ถามว่าผสมใช้กันแทนกันได้ไหมได้แต่ถามว่ารสชาติสู้โค้กไม่ได้แน่นอนเลย ต่างกันเยอะเลย ผมก็ใส่ไม่เยอะนะเพื่อนๆนะใส่นิดเดียวผมไม่ชอบเพราะว่ามันเปรี้ยว ถ้าใส่โค้กเยอะมันเปรี้ยวผมไม่ค่อยชอบบางคนก็ใส่กัน ขวดใหญ่เยอะแต่ผมกินไม่ได้แบบนั้นมันเปรี้ยว นี่ใส่ไปนิดเดียว โอเคอันนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวลองชิมลองชิมลองชิมตอนนี้ก็ได้แล้วนะเพื่อนๆนะเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดูหนึ่งแก้ว เอาใจลูกค้า ลูกค้าบอกว่า อ่าชุดเดิมไม่ยันแล้วต้มอ่า เหมือนกับว่าเขาดื้อยาแล้วอะกินแบบโลครึ่งโลครึ่งทุกวันแบบเนี้ย กระท่อมมันเป็นแบบนี้จริงๆนะแบบเรากินจนแบบว่าเราชินอะร่างกายเรามันรับได้อะ มันก็จะไม่ค่อยเมานอกจากนานๆทีจะเจอต้นเมาๆอะไรแบบนี้แล้วก็จะเมา แต่ถ้าเรามาถึงปุ๊บ เราเพิ่มปริมาณแบบเนี้ยแต่น้ำยังจำนวนเท่าเดิมอะ รอบแรกที่กินเข้าไปเมาแน่นอนนะเพื่อนๆนะ ยันแน่นอนเพิ่มใบเข้าไป อ่าเอาใจลูกค้านิดนึง มาเดี๋ยววันนี้เรามาชิมกัน วันนี้ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มหมดมุกแล้วก็ไม่รู้จะทำมุกอะไรแล้ว <coughs> ก็วันนี้ก็ <coughs> มาชงต่อแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ก็ไม่ผิดกฎหมาย น้ำกระท่อม <coughs> โค้ก น้ำหวาน ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลองชิมกันดู สุดยอด <coughs> ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าโอเค ก็เข้มข้นกว่าปกติ <laughs> ขมกว่าเดิมนิดนึงแต่ถามว่าห่างกันเยอะไหมความขมก็ ก็ไม่ต่างกันเยอะหรอกแต่ว่า มันก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงอะนะ แต่ความยันนะมันยันแน่นอน นะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆนะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็ อ่ากด subscribe ให้กันนะวันนี้ก็ มาทำคลิป ชงน้ำกระท่อม เดี๋ยวประมาณเดือน ไม่เกินมกราไม่เกินกุมภา กลับไปอยู่ชุมพรแล้ว รับซื้อใบกระท่อมแล้วก็ ส่งขายใบกระท่อมนะ แล้วก็ต้มน้ำขายด้วยแล้วก็ จะทำคลิป ไปเกี่ยวกับการไปเก็บใบกระท่อม การปลูกต้นกระท่อม การไปเก็บว่าเขาเก็บกันแบบไหนเก็บมาแล้วอะ ทำยังไง เวลาเราส่งอะถึงไม่ตายนึ่ง นะมันก็มีอยู่คลิปที่ผมทำให้ดูนะคลิปที่ว่าส่งใบยังไงไม่ตายนึ่งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ พอผมเดี๋ยวนี้ผมส่งเป็นแล้วใช่ไหมไม่มีตายนึ่งเลยนะเพื่อนๆนะนอกจากนานๆทีเรารีบแบบนี้พอเหมือนลูกค้าสั่งมาหลายคนเราแบบทำรีบเราทำอยู่คนเดียวไง พอเรารีบปุ๊บ เราไม่ทำตามกระบวนการที่เรา ตั้งไว้อะ ส่งไปอะ ใช้ระยะเวลาสองวันอันเนี้ยเรียบร้อยแน่นอนตายนึ่งแน่นอนนะ มันก็มีคลิปอยู่เพื่อนๆก็ลองกลับไปย้อนดูเอามันจะมีคลิปอยู่ที่ว่า ส่งส่งใบยังไงไม่ให้ตายนึ่ง และผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ตายนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆนะก็วันนี้ก็สวัสดีเดี๋ยวผมอีกสักแก้วสักแก้วสักแก้ว ก่อนจบคลิปสักแก้ว เพิ่งวิ่งเก็บกลับมา ก็ต้มตั้งไว้ก็ต้องไหนนู่นตั้งไว้แล้วเนี่ยเพิ่งกลับมาก็เพิ่งได้กิน มาสักแก้ว ก่อน ก่อนจาก อืม โอเคแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย